พี่น้องชาวราศีเมษครับในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 เส้นทางของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เส้นทางของบุญกุศลเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานการเงินน่าจับตามองสุดๆนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคพบกับโอกาสใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีเมษครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนที่เกิดในราศีเมษในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับพี่น้องที่สนใจก็เข้ามาดูกันได้ในคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีเมษก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงคนราศีเมษในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 จะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตมีอะไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานเส้นทางการงานมีอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่ควรระวังเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ10เหรียญ10เหรียญคือความมั่นคง มั่นคงทั้งสองเรื่องหลักๆเลยคือเรื่องงานการเจรจาการทำธุรกิจการติดต่อการงานในช่วงเดือนกรกฎาคมท่านจะประสบผลสำเร็จที่ดีมากท่านจะได้รับการวางแผนการจัดการข้อแนะนำแนวทางต่างๆของการทำงานที่เป็นระบบมากขึ้นทำให้ท่านสามารถบริหารงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม หรือไม่ถ้าเผื่อว่าท่านทำงานส่วนตัวอาชีพอิสระท่านก็จะมีแนวทางที่ดีขึ้นวางแผนจัดการการทำงานต่างๆดีขึ้นกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือโอกาสที่ท่านจะได้ผลลัพธ์ ทางด้านของ การเงิน ดีมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับการค้าขายท่านติดต่อลูกค้าเจรจาธุรกิจต่างๆได้กำไรได้รับเงินจำนวนมากๆนะครับการลงทุนของท่านก็จะมีการวางแผนจัดการดีๆทำให้ผลลัพธ์คือรายได้ดีขึ้นนะครับรวมทั้งการติดต่อการเจรจาธุรกิจกับองค์กรสถาบันการเงินทั้งหลายทั้งปวงก็จะประสบผลสำเร็จด้วยนั่นคือความมั่นคงโอกาสที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีเมษครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น7เหรียญนะครับนี่ก็คือการวางแผนการจัดการทั้งงานและการเงินอย่างเป็นระบบนะครับมีรูปแบบที่ดีขึ้นนะครับเพื่อความมั่นคงต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าท่านอยากจะทำอะไรก็ทำแบบตามใจตามใจชอบ อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่อยู่ในแนวทางของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานนะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับนั่นคืองานนะครับการงานของท่านจะประสบผลสำเร็จ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานอิสระใดๆก็ตามนะครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ในเรื่องของการงานท่านก็จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่มั่นคงมากทั้งเรื่องของการงานการติดต่อการเจรจาการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เพราะว่าส่วนหนึ่งได้พูดไปพร้อมกับเรื่องของการงานแล้วส่วนที่เพิ่มเติมมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น9ถ้วยนะครับ9ถ้วยคือกิจกรรมความสนุกสนานการใช้จ่าย แบบมีความพอใจนะครับคือการเงินของท่านมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์แล้วท่านก็ถึงเวลาของการใช้จ่ายบริหารหรือไม่ก็การทำงานร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะรวมทั้งมีการงานที่เกี่ยวข้องกับความสนุกเข้ามาไม่น้อยด้วยนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งในวงจรชีวิตด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามข้อที่ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินยังมีนะครับมีกฎข้อหนึ่งที่ควร จำไว้ด้วยนะครับว่าท่านต้องระมัดระวังในการที่จะทำสัญญาการเจรจาใดๆเกี่ยวกับการเงิน ต้องรอบคอบ ป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าร้อยคนร้อยใจบางทีนะครับบางคนบางหัวใจก็อาจจะไม่ซื่อตรงต่อท่านก็เป็นไปได้ในเรื่องของเงินเงินทองทองต้องระวังจุดนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของการเงินเป็น4ไม้เท้านะครับนี่คือการเริ่มต้นสร้างโอกาสสำหรับตัวท่านด้วยนะครับคือใครบางคนก็อาจจะรอเวลานะครับรอเวลาในการที่จะเริ่มต้นนะครับไม่ว่าเริ่มต้นได้งานสร้างงานสร้างอาชีพเริ่มต้นมีรายรับ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอกาสของชาวราศีเมษที่จะได้เริ่มต้นสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็เริ่มต้นมีรายได้เปิดกว้างขึ้นมานะครับท่านที่รองานมีโอกาสได้งานทำท่านที่รอคอยการที่จะมีเงินหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยก็เริ่มมีโอกาสค่อยเป็นค่อยไปก็เป็นการเปิดเส้นทางที่ดีขึ้นมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น1ดาบในเรื่องของการตัดสินใจนะครับการที่จะทำอะไรนะครับก็ต้องรอบคอบระมัดระวังมีเหตุมีผลนะครับไม่ใช่ว่างานดีเงินเด่น แต่ว่า ทำอะไรตามใจตัวเองแบบไร้เหตุผลก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นยังมีพลังสำคัญอีกด้านหนึ่งคือพลังที่เป็นบวกและก็ความเข้าใจมีเหตุมีผลนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักเส้นทางความรักสำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Fool นะครับ The Fool คือบรรยากาศความรักนะครับพี่น้องชาวราศีเมษครับแต่ว่าเป็นเรื่องความรักที่อยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง การ ที่กำลังตัดสินใจ ว่าจะเดินหน้าต่อไปเกี่ยวกับความรักหรือว่าอาจจะถอยออกมาในเรื่องของความรักด้วยนะครับบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเลือกแล้วตัดสินใจแล้วคือมีการที่ตัดสินใจว่าอะไรที่อยู่กับที่นานๆมักจะไม่ค่อยดีในช่วงนี้เกี่ยวกับความรักนะครับบางคนก็เอาแต่ใจตัวเองบางคนก็ชอบท่องเที่ยวบางคนก็ชอบอะไรที่ทำตามใจตัวเองก็เลยทำให้เกิดปัญหาความรักที่ยังไม่ลงตัวนะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักอยู่ก็ต้องรอต่อไปนะครับส่วนครอบครัวก็อาจจะเน้นไปที่กิจกรรมมากเป็นพิเศษจนมองข้ามความรักไปในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของความรักเป็น9เหรียญนะครับสุภาพสตรีชาว ราศีเมษนะครับคือมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนของความมั่นใจว่าทำงานได้สร้างอาชีพได้มีเงินของตัวเองได้สบายๆเพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรนั่นเป็นการตัดสินใจของตัวท่านเองด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักเป็นราชาดาบนะครับนี่ก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาการใช้สติปัญญานะครับคือยังมีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่นะครับไม่ลงตัวคิดกันคนละอย่างหรือว่าอาจจะมีเหตุผลคนละอย่างอยู่ด้วยก็ต้องค่อยๆทำนะครับค่อยๆประนีประนอมร่วมกันหาทางออกแบบมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนดีกว่านะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องแนวทางของชีวิตการแก้ไขปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1ในส่วนนี้นะครับคือพระสังฆราชนะครับเป็นแนวทางชีวิตเป็นไกด์ไลน์ที่น่าสนใจนะครับในส่วนนี้นะครับพี่น้องชาวราศีเมษท่านจะมีโอกาสได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเอง ในเรื่องของการงานเป็นอันดับแรกนะครับท่านจะมองเห็นเข้าใจหน้าที่การงานบทบาทต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้นบางคนก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้รับผลที่ดีแล้วท่านก็มีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคเริ่มต้นการงานใหม่เปลี่ยนแปลงการงานได้งานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเข้าใจปัญหาได้ผ่านอุปสรรคได้ประสบความสำเร็จได้ในเส้นทางที่ท่านเลือกนะครับและบางคนก็สนใจในเรื่องของการสร้างบุญกุศลด้วยอาจจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมพบครูบาอาจารย์เรียนรู้ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นหนึ่งในแนวทางที่สำคัญของท่านในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาและก็เข้าใจชีวิตได้มากขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของแนวทางชีวิตนะครับเป็นเลเวอร์นะครับแม้ว่าประเด็นความรักมาแรงนะครับแต่ว่าเป็นความรักที่ยังไม่เลยลงตัว ท่านอาจจะชอบท่านอาจจะได้ทุ่มเทเพื่อคนรักความรักหรือว่าสิ่งที่ท่านรักมากเป็นพิเศษแต่ว่าผลที่กลับมาอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ท่านคาดหวังก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่ท่านก็อาจจะได้ทุ่มเทในแนวทางที่ยังไม่ถูกต้องด้วยก็เป็นไปได้เกี่ยวกับความรักนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเป็น3เหรียญเรื่องดีนะครับเรื่องของงานของการเงินเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับงานเยอะขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์การลงทุนทำธุรกิจต่างๆประสบผลสำเร็จการค้าขายดีมากขึ้นแล้วก็มีงานเข้ามาตลอดนะครับคนทำงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็จะเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับการลงทุนน้อยแต่ว่าได้รับผลที่น่าพอใจและนอกจากนี้นะครับ3เหรียญยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีเมษในการที่ท่านจะมีโชคลาภเข้ามาบ่อยๆด้วยนะครับจะเยอะไม่เยอะจะมากไม่รู้ละแต่ว่ามีเข้ามาตลอดในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับครอบครัวอาจจะมีปัญหาการเลือกทางการตัดสินใจต่างๆอาจจะมีช่วงเวลาของการ ใช้เหตุและผลพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นใครกำลังตัดสินใจปัญหาตรงนี้อยู่นะครับต้องหนักแน่นใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีเมษในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับการงานของท่านจะเด่นมากๆนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จท่านจะได้รับแนวทางการบริหารการจัดการที่ดีสร้างงานสร้างอาชีพได้อย่างโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับและก็ มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมากมายเป็นพิเศษด้วยนะครับเส้นทางการเงินถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆท่านจะมีแนวโน้มได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาดูแลจัดการบริหารไม่ว่ารูปแบบของการลงทุนใหม่ๆไม่ว่ารูปแบบของผลลัพธ์ผลกำไรที่มีเงินเข้ามาจำนวนมากๆนะครับท่านต้องบริหารจัดการการเงินด้วยความรอบคอบตัดสินใจด้วยเหตุและผลว่าจะทำอย่างไรต่อไปสำหรับคนที่รองานและรอเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับด้วยนะครับส่วนเรื่องครอบครัวความรักนะครับอาจจะมีปัญหานะครับครอบครัวก็ค่อยเป็นค่อยไปศึกษาเรียนรู้อาจจะมีเรื่องระหองระแหงไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอยู่บ้างหรือไม่คนที่รอความรักก็อาจจะรอ ใช้เวลาเพิ่มมากเป็นพิเศษบางคนก็อยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าเกี่ยวกับความรักอย่างไรบ้างนะครับก็ฝากเป็นแนวทางว่าต้องมีเหตุมีผลตัดสินใจอะไรขอให้รอบคอบหนักแน่นใช้สติปัญญานะครับส่วนโอกาสแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับช่วงเดือนกรกฎาคมชาวราศีเมษจะมีผู้ใหญ่เป็นกุญแจสำคัญเป็นผู้นำทางด้านความคิดเป็นคนที่เข้ามาบทบาทในการที่จะส่งให้ท่านผ่านปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นไม่ว่าปัญหาเรื่องของการงานปัญหาการดำเนินชีวิตปัญหาเรื่องของการเงินปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับท่านจะพบทางออกพบทางเดินที่เกิดความมั่นคงต่อไปและมีโอกาสที่ดีขึ้นในการที่ท่านจะได้รับเงินมีโชคลาภมีงานเข้ามาตลอดผู้ใหญ่ช่วยเหลือแล้วก็พบกับโอกาสที่ดีนะครับแต่การที่จะตัดสินใจอะไร ต้องระมัดระวังต้องมีเหตุมีผลหนักแน่นใจเย็นๆใช้สติปัญญานะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมมาครบนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับ4หัวข้อหลักๆนะครับก็เป็นแนวทางให้พี่น้องที่เข้ามาดูนำเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆพบกับความสุขความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองร่ำรวยมีความรักที่ดีงามและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ